จิตแบบพุทธแท้ยิ่งแก่ตัวลงยิ่งคลายจากความยึดติดในอดีต ไม่ใช่ยิ่งผูกอยู่กับสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ให้เวลา5 นาที พูดถึงใครสักคนหนึ่ง ถ้าพูดได้แค่นิดหน่อยแปลว่าพูดจากความจำผิวๆแต่ถ้าพูดน้ำไหลไฟดับไม่หยุดแปลว่าพูดจากความรู้สึกลึกๆเวทนาคือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ที่แรงๆสัญญา คือสื่อฝังความจำที่แน่นหนา เพราะเป็นเครื่องกระตุ้นสังขาร คือให้คิดดีคิดร้ายได้เข้มข้น กับทั้งเกิดวิญญาณการรับรู้ที่ชัดเจน ด้วยกลไกธรรมชาติความทรงจำดังกล่าว คุณจึงมีความทรงจำเกี่ยวกับใครสักคนจริงๆก็ด้วยตัวตนของเขาหรือเธอที่ก่อความรู้สึกแรงๆขึ้นมา ไม่ว่าจะรู้จักผู้คนมากมายเพียงใด เมื่อแก่ตัวลง คุณจะจำบุคคลสำคัญในชีวิตได้แค่ไม่กี่คน คนที่คุณจำได้ชัดที่สุดคือคนที่เป็นเครื่องกระทบให้เกิดเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ สัญญาความจำได้หมายรู้ และสังขารความคิดดีคิดร้าย ได้มากที่สุด ซึ่งก็มักไม่พ้นพ่อแม่เพื่อนสนิทและคนรักกันเป็นส่วนมาก หลังจากสะสมการยึดติดในเวทนาสัญญาและสังขารไว้มาก เมื่อแก่ตัวลง คนเราจะคิดถึงอดีตมากกว่าอนาคต เพราะเวทนาสัญญาสังขารใหม่ๆในปัจจุบันมักไม่แรง ไม่น่าสนใจเท่าของเก่าในอดีต หลายคนก่อกรรมทางความคิดซ้ำไปซ้ำมาราวกับติดวนอยู่ในวันวานก็เพราะถูกเวทนาสัญญาและสังขารในอดีตตรึงไว้ ต่อเมื่อฝึกเห็นณจุดเกิดเหตุว่าเวทนาสัญญาสังขารเป็นของไม่เที่ยง สุขแค่ไหนเดี๋ยวก็ทุกข์ ฝังใจจดจำแค่ไหนเดี๋ยวก็เลือน หวังดีประสงค์ร้ายแค่ไหนเดี๋ยวก็กลับกลอก สะสมการเห็นธรรมชาติปรุงแต่งจิตเหล่านั้นแล้ว ยิ่งแก่ตัวลงก็จะยิ่งคลายจากความยึดติดในอดีต กับทั้งไม่ถือมั่นในปัจจุบัน เห็นอะไรอะไรในกายใจเป็นสิ่งที่ต้องคายต้องคืนต้องแปลกไปเป็นธรรมดา จิตแบบพุทธที่แท้ ยิ่งแก่ตัว ยิ่งเป็นอิสระจากพันธะ ไม่ใช่ยิ่งผูกอยู่กับสิ่งที่ล่วงไปแล้ว